สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็จะชวนเพื่อนๆมาปลูกตะไคร้ในกระถางนะคะ ไว้รับประทานกันค่ะ ก็วิธีปลูกไม่ยากนะคะ แล้วก็วิธีที่จะตัดตะไคร้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะ เราต้องตัดจากที่กลางกอก่อนนะคะ ตัดตรงกลางเลยนะคะ เขาจะได้แตกนะคะ แตกมาให้เรากิน ตัดตรงกลางก่อนค่ะ ไปดูวิธีกันนะคะ ว่าเราจะปลูกยังไง ถ้าสมมติว่าเราได้ตะไคร้มาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เขาไม่มีรากนะคะ ถ้ามีรากเนี่ยก็ไม่ยากเลย แค่ขุดกอออกมาแล้วแบ่งมาสัก3ต้นแล้วก็เอาไปปลูก แต่ถ้าไม่มีรากเนี่ยทำยังไง ไปดูวิธีทำกันค่ะ ซื้อมาตามร้านเอเชียนะคะ สามารถเอามาปักชำได้นะคะ ก็ถ้าจะแช่น้ำทั้งก้านนี้เลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเสียดายค่ะ เอาต้นไปทำกินดีกว่าเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ตัดแค่นี้เอง เห็นไหม เนี่ยค่ะ ตัดแค่นี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปแช่น้ำ ส่วนนี้ก็เดี๋ยวเอาไปทำกินนะคะ ค่ะ แหม่มก็เตรียมนี่นะคะ เป็นขวดพลาสติกนะ อันนี้ทำเองเราก็เอามาตัดนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ทำริมนิดนึง เห็นไหม แบบนี้เพื่อที่จะคล้องหนังยางนะ เพราะว่าความจริงจะแช่น้ำไปเลยก็ได้แหละ แต่แบบว่ารากมันจะขึ้นมาแบบไม่ตรงเบี้ยวไปเบี้ยวมาอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม ถ้าเราทำแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตะไคร้เราก็จะห้อยแบบนี้ใช่ไหมคะ รากเขาก็ไม่ต้องไปโดนกับพื้นใช่ไหม รากเขาก็จะได้ออกง่ายๆ แล้วก็ออกตรงๆสวยๆนะคะ เวลาเอาไปปลูกจะได้เป็นดีนะคะ นี่ เราก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ ประมาณนี้เองค่ะ ไม่ต้องใส่ให้ท่วมเยอะมากอะไร สามารถเลื่อนได้ เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปวางไว้เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปตากแดดตากอะไรนะ เพราะว่าตากแดดเดี๋ยวเขาจะร้อนนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็วางไว้ในครัวที่มีลมถ่ายเท ค่ะ แล้วก็ถ้าเขางอกแล้วเดี๋ยวแหม่มจะเอามาให้ดูนะคะ ค่ะ เราก็มาดูผลนะคะ อันนี้ก็คือตะไคร้นะ เห็นไหม ที่เราแช่น้ำกันไว้เนี่ยนะคะ ก็เอาหนังยางไว้ขอบแบบนี้นะ เขาจะได้ตรง เห็นไหม รากเขาก็จะออกมาตรงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือว่าแช่น้ำไว้นะคะ ไม่ถึง2อาทิตย์นะคะ ก็เขาจะได้รากประมาณนี้นะ แล้วเราก็มาดูวิธีปลูกกัน นี่ค่ะ ก็เตรียมกระถางนะคะ ถ้าปลูกสมุนไพรนะคะ ก็สักประมาณ20 เซนขึ้นไปนะคะ ถึง30 เซนนะคะ ก็อันนี้แหม่มก็จะใส่ก้อนหินไว้นะคะ ที่ใส่ก้อนหินรองก้นไว้เนี่ย เพราะว่าเป็นการระบายน้ำนะคะ เวลาเรารดน้ำเขาจะได้ระบายน้ำดี ต่อไปเราก็จะใส่ดินนะคะ ใส่ดินลงไป ใส่ดินนะคะ ไปประมาณนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักอะค่ะ ใส่ลงไปในนี้ ผสมก่อน ผักเราจะได้งามนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดินนะคะ ใส่ดินทับอีกทีหนึ่ง เพราะปลูกตรงๆเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีความเข้มเกินนะคะ เดี๋ยวจะตาย เราก็ใส่ดิน นี่ค่ะ นี่นะคะก็ เดี๋ยวจะเหลือขอบนะคะ เหลือขอบไว้ประมาณ2นิ้วนะคะ ให้เหลือขอบไว้ด้วย เวลารดน้ำจะได้แบบว่าดินไม่ล้นออกนอกกระถางนะคะ ต้องเหลือขอบไว้ เสร็จปุ๊บเราก็ทำ เจาะรูก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราก็แกะ นี่ค่ะได้แล้ว นะตะไคร้ต้นน่ารักเชียว รากประมาณนี้นะ ถ้าปลูกหนึ่งกระถางเนี่ยนะคะ ไม่ควรปลูกเกินสามต้นนะคะ ไม่ควรเกิด อันนี้มันเล็กกระถางเล็กก็เลยปลูกแค่ต้นเดียว แล้วเวลาปลูกถ้าสมมติว่าปลูก3ต้นใช่ไหมคะ ให้วางติดกันเลยนะ เขาจะได้เป็นกอ ไม่ใช่วางตรงนี้ วางตรงนี้ วางตรงนี้ เขาก็จะเป็น3กอแบบนั้น ไม่ดีอะค่ะ ก็ต้องวางติดกันแบบนี้นะ ก็ใส่ไปปลูก นี่ค่ะ เนาะง่ายๆไม่มีอะไร แล้วก็รดน้ำค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะวางเขาในที่แดดลำไรก่อนนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งปลูก เอาไปวางในแดดจัดยังไม่ได้นะคะ วางในที่ลำไรก่อน พอเขาแข็งแรงแล้วก็ค่อยเอามาตากแดดนะคะ แล้วก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ นี่ หน้าหนาวก็ไม่ตายนะคะ หน้าหนาวก็ตัดใบให้สั้น แต่งกอให้โล่งแล้วก็ยกเข้าบ้านนะคะ เขาก็ จะทนดีค่ะ ยกเข้าบ้าน แล้วก็ให้รับแสงบ้างนะคะ โดนแดดบ้าง แค่นี้เองค่ะ วิธีปลูกตะไคร้ไม่ยากเนาะ ลองไปทำดูนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหมผักสวนครัวแหม่ม อัญชันกระพงกะเพราอะไรเต็มบ้านไปหมดเลยค่ะ นี่เห็นไหม มะเขือเทศก็ที่เราปลูกกันทำคลิปนะคะ ต้นเริ่มสูงแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำเป็นวิธีปลูก ผักบุ้งนะคะ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ